สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ช่างดุ๊กจะพามาดูทรงรองทรงสูงนะ รองทรงสูงนะครับ ตัดด้วยฟันรองนะครับ ผมจะขึ้นด้วยฟันรองเบอร์1นะครับ รองทรงสูงผมจะขึ้นไปที่1หวีใหญ่กับ1หวีเล็กนะครับ รองทรงกลางก็จะ1หวีใหญ่ รองทรงต่ำก็จะ1หวีเล็กนะครับ ผมจะใช้เกณฑ์แบบนี้นะครับ มันวัดง่ายนะครับ พอดีมันไม่มีหวีกลางนะครับ <laughs> ก็เลยใช้เกณฑ์แบบนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ รองทรงสูงก็จะขึ้นไปเลยนะครับ1หวีใหญ่หวีเล็กนะครับ ขึ้นไปแล้วก็เผยหน้าแบตเตอเลี่ยน ผมลูกค้าเป็นคนผมชี้นะฮะชี้แล้วก็เส้นใหญ่ มาดูนะครับรองทรงสูงสวยๆนะครับ ถามว่าตัดยากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ตัดด้วยฟันรอง ถ้างานหวีอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะผมน้องสั้นมากครับ ผมก็เลยขึ้นด้วยฟันรองนะ ด้านบนเราจะไม่ตัดนะครับ ด้านหลังก็รองทรงสูงก็ ดูที่ใบหูนะครับ รองทรงต่ำก็ติ่งหู รองทรงกลางก็กลางหู รองทรงสูงก็ หูบนเลยนะฮะ ตัวนี้ใช้ด้วยฟันรองเบอร์1นะครับ ในการตัด ขึ้นแล้วก็เผยด้วยนะครับ ถ้าไม่เผยมันจะเป็นขอบนะครับ นี่ถ้าเราเผยเป็นนะครับ มันจะทุยสวยแบบนี้นะฮะ มันจะเป็นทุยเลยนะฮะ พยายามขึ้นทรงด้านหลังให้หัวมันดูทุยนะ ถ้าขึ้นไปแล้วหัวแบนเนี่ยค่อนข้างจะไม่สวยนะครับ คือ ผมไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้เผยแบบให้ผมมันดูทุยนะฮะเราขึ้นดูความเหมาะสมนะครับ รองทรงสูงก็ ขึ้นสูงได้ประมาณไหนก็ ลองดูนะฮะ เป็นทรงยอดฮิตนะครับ รองทรงสูงสำหรับเด็กนักเรียนนะครับกำลังฮิตตัดมาก คือ เวลาตรวจผมมันตรวจผ่านนะครับ พวกรองทรงสูง จอนผมก็จะเก็บขาวนะครับ รองทรงสูง ไถขาวไปเลยนะครับ แล้วใช้เป็น 0.5 ในการ สร้างเงานะครับสะบัดเชื่อม กับเบอร์1ที่เราขึ้นไว้นะครับ 0.5 เนี่ยผมจะขาดไม่ได้เลยนะครับ คือผมต้องมีนะครับ 0.5 เพราะผมใช้ 0.5 ในการ สร้างเงานะครับ เลยต้องมีนะครับ ขาดไม่ได้เลย 0.5 ถ้าขึ้นงานหวีผมก็ อยากสร้างเงาผมก็จะใช้เบอร์ 0.5 เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าแบตเตอรี่มันโยกฟันได้ไหม 0.5 โยกได้ครับ แต่ผมต้องใส่ฟันรองนะครับ เพื่อกันพลาด เพราะเวลาพลาดมามันจะขาวเลยนะครับ สะบัดสร้างเงา สวยเลยนะครับ แค่นี้นี่ เป็นเทคนิคง่ายๆของสไตล์ช่างดุ๊กนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปนะครับ ใครอยากดูทรงไหนก็แนะนำกันมาได้นะ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ เบอร์ 0 ก่อนนะครับ เก็บตีนผม แล้วก็ใช้ 0.5 ในการสร้างเงานะครับ ผมจะไม่ค่อยเฟดนะครับ งานผมจะเป็นงานที่ ไล่นวล ซะส่วนใหญ่ ผมจะชอบงานแบบนี้นะครับ คือ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมว่าเฟดไปมัน ถามว่าสวยไหมสวยอยู่แต่ ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเข้านะครับ หัวคนเอเชียจะเฟดสูงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไล่เงาเนี่ยมันได้อยู่นะครับ มันกำลังสวยนะ ผมเอเชียมันเป็นผม เส้นใหญ่ แต่ถ้าผมเส้นเล็กนะครับ แล้วก็หัวทุยสวยๆเหมือนพวกฝรั่ง มันจะเฟดสวยมากเลยครับ ตัดง่ายด้วยนะครับ หัวฝรั่ง ผมเส้นเล็ก นี่ก็ มาดูช่างนะครับ พอดีผม ไม่ได้ตั้งกล้องอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันย้อนแสง เลยทำให้ดูแค่ข้างเดียวก็ ครับมาช่วงนี้ก็มาดูช่างก่อนนะครับ ดูความตั้งใจในการทำงานของผมนะครับ มีความตั้งใจมากนะครับ ดูครับจากสีหน้าครับ ลูกค้าเดินเข้ามาผมไม่สนใจเลยนะครับ ผมไม่พูดไม่อะไรเลยนะครับ ใครรอได้ก็รอ ใครรอไม่ได้ก็ ไม่ต้องรอครับ ไปหาอะไรกินก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยกลับมานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะรอนะครับ มา 3-4 รอบ ก็สู้มานะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นสงสัยจะไปร้านอื่นแล้วนะครับ นี่มาบางคนมา 3-4 รอบนะครับ กว่าจะได้ตัดนะครับ บางทีมาคิวยาวก็ สู้รอนะครับ คือร้านเรามันนั่งรอสะดวกด้วยนะครับ ร้านผม ค่อนข้างที่จะ เย็นสบายแล้วก็สะอาดนะฮะ แต่ดูแบบนี้เหมือนจะรกนะครับ แต่ ถ้าเห็นจริงเนี่ย ร้านผมค่อนข้างจะสะอาดครับ สบายตานะครับ เย็นสบายตา สำหรับใครที่พา แฟนมาพากิ๊กมา <laughs> มานั่งรอมันรอสะดวกนะครับ นี่เลยครับเหตุผล ที่ทำไมแฟนคุณถึง พามาตัดอยู่ร้านนี้นะครับ คือคนที่พามาเขานั่งรอสะดวกสบายนะครับ ก็เย็นด้วยนะฮะร้าน ก็เลยเลือกพามาตัดอยู่ร้านนี้นะครับ บางคนไม่เข้าใจนะครับ เวลาแฟน พามาตัดก็ คิดว่าแฟนชอบช่างนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ ผมงงมากเลยนะครับ ว่า ชอบช่างเหรอทำไมถึงทักหาช่าง ไม่ใช่เขาทักมาจองคิวให้คุณนะครับ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ ผมเครียดมากเลยนะนี่ขนาดผมไม่หล่อนะครับ ยัง เหนื่อยมากครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ